อ้าว ฝนตกมานะครับผม โอกาสดี ใครมีปุ๋ยอะไร ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี แต่สวนเรามีปุ๋ยขี้ไก่
300
เออ เอาไปใส่นะคะ เอาไปใส่
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีถุงละ 1,800
1,800 ซื้อขี้ไก่ได้กี่ถุง
โอ้ย เต็มรถ
เต็มรถอากลากนะคะ ใส่อะไรก็ดีหมดละค่ะ ขอให้มีใส่นะคะ ใครสะดวกปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยสูตร 15 16 17 อะไรก็แล้วแต่ก็ได้คือกันนะคะ แต่ว่าสวนพ่อใหญ่เล็กของเฮาเราเน้นอินทรีย์นะคะ มะพร้าวอินทรีย์ เบ้ย <laughs> ไหวบ่คะอ้าย ไหวบ่ ไหวบ่หั่น ไม่ไหวก็ต้องไหว เออ สู้ไม่สู้ก็ต้องสู้ ไหวไม่ไหวก็ต้องไหว ไหน สุดจัดประหลัดบอก โอ้ สุดยอดเลยครับผม <laughs> เออ ยกขึ้น ยกขึ้น เออ ไม่ต้องบอกเจ้าพี่โอเลี้ยงเด้อ ฝนตกเด้อ มันสิเป็นหวัดให้อยู่กับฉันพี้ละ โอเค เอาฟ้าว ฮึบฮึบ
I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love